ป่าไหน
ป่าที่อยู่ตรง นายกตรงอ่ะ
ข้างบ้านนายก
อ๋อข้างบ้านนายกนะ ไม้กฐินนะดิ
กระถินแล้วก็อันนี้สะเดาแล้วก็กระเชาะเนี่ย ยังเป็นของกำนันศักดิ์อยู่ เดี๋ยวเอาไปใช้ก่อน
เออน่ะนั่นแหละโอ้โหเออน่ะไปเลยนั่นน่ะ
เก็บไปเลยนะกองนั้นก็ได้นะ หาง่ายดีนะเดี๋ยวเอาไปให้ที่ในบรรลุม
เอามาเอา ไอ้หัวถ่านไง
จะไปย่างปลากันเอาไว้ตากกัน
อ๋อ อ๋ออย่างนั้น จะเอาแบบ
ตากกันพอดีครับทางเล็กเขาทำสอง
ยักษ์ไม่มีกินก็ส่องลุกไปเปลือก
อ๋อเอาเปลือกนี่เผาเผาปลาดีไงย่างปลาดีไง
อ่าแรงดี
เปลือกถ่าน
แล้วก็เอากาบมะพร้าวฝั่งแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ไปนู่นมาก่อนที่
ไป
ก็ไม่เป็นไรแกให้คุณพี่ไปคนเดียว
ไม่เป็นไรต้องไปเพื่อนกันเองช่วยถือน้ำถือเหล้าถืออะไรกัน
ทำไปเถอะ ทำไปเถอะ เออ
นะ
เลยไม่เอา
ไปเถอะ
ทำ
งานไม่มีครับ
นี่งานเขาก็มีนี่
งานนี้วันจันทร์นู่น
เอ้า
เอานะเก็บ
แล้วแล้วเตานี้เตานี้ได้ได้กี่ลูกเนี่ยตาเล็ก
ได้ห้า
น้อยจริงอะ
มันไม่ได้ขุดอ่ะ
ขุดลงไปอีก
คุณไม่ไหวแยกลงไม่ลง
ไม่ไหว
อื
ไม่ไหวไม่ไหวนอกจากจะทำเตาใหม่
ม ดินมันอ่อนๆเนี่ยทำไมจะขุดไม่ลงเนี่ย
แยกไอ้จวบแล้วหักอยู่แล้วแยกไอ้จวบมา
เหลียวเบิ่งรูปพ่อเหลียวเบิ่งรูปแม่ได้แต่ห้อง
ก็ไม่ไหว
คือ
เอาอิฐเอาอิฐบล็อกปั้นเลยปั้นเลยกันเนี่ย อิฐบล็อกเนี่ย
ต้นไม้ใหญ่ที่เคย
เออ เออทำง่ายๆเหมือนกันเนาะ
สามคืนสี่คืนออก
จากไป
เออ
แม่ก็จากไปกลาย
ออกไวด้วย
อ๋อเป็นอิฐบล็อกเนี่ย
ขี้เถ้า
นึกว่าดิน
เพียง
นึกว่าดินเป็นอิฐบล็อก
เก่าๆที่ลูกเอา
เออง่ายกว่าอีกเนาะ
ง่ายก่อง่ายแต่ปูนก่อเลยอะ
บูชา
เออ
จำ
ถ้ามีมี
มัน
กระปู
มีคนผสมปูนส่งให้นะวันเดียวเสร็จเลย
คิดเบิ่ง
มันไม่แตกไง
ก็ดูที่มันเป็น
ของ ของแซ่บบ่ได้แต่
ยี่สิบสามสิบเตาแล้ว
แล้วข้างในก็ไม่ได้ใช้ดินรูปด้วย ข้างในก็เป็นปูนเลย
ไม่ใช่ปูนใช้ดิน
อ๋อข้างในเอาดินรูปช่วยหน่อย
อยากซื้อผ้าไหม ให้พ่อแม่ใส่
อ๋อ
บ่มีปัญญา บัดลูกมีเงินซื้อมา
อืมอืมอืม อ๋อ
ผัดด่วนลาบ่ทันได้
อืมไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวพังเนาะ
คิดฮอด
ถ้าพังก็อยู่ในนั้นแหละเผาเลย
อด
เฮ้ย
ตอน
ไม่เอาไปนี่เอานี่ไปลองไม่ได้ไปเหยียบหรอก
เห็นมีตอกตา
อ๋อ
อ้าวนี่เขาไม่ใช่เหยียบ
ใส มาผู
แล้วมือโหนะดูนะมีแต่ขี้ดินนะบนบนไม้ไผ่อะ
บอนเพิ่นอยู่คือยังบ่ตา
มือเกาะมือ
อืม
สโลงผ้าแพร
เกาะมือมันก็ ผ้าพันอยู่
ของ
กลัวมันจะพังทับคนข้างใน
เก็บเอาติดกาย
พังก็ไฟดับแล้วไม่กลัว
เห็นแล้วนั่งห้อง
อ๋อไม่กลัวใช่ไหม
นั่งไห้ อดบ่ได้
แล้วน้ำส้มควันไม้ไม่มีออกเอาเลยไม่ได้เอาเลย
เคยได้ทำเลย
มันจะใช้ปะล่ะเดี๋ยวได้ลอง
เคยได้ทำไหมเนี่ย
นี่
ที่บ้านนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวดูอันนี้อันนี้ป่องอันนี้ป่องอะไรเนี่ย
คือโคนโคนโคนไฟครับ
ลองไฟ ลองไฟ ไฟเอาไฟ
เนี่ยไฟเข้าไปอ่ะ
จุดตรงนี้แล้วก็มาลุก แบบริมริมนี้ แล้ว
อ๋อ
เปิดไฟเข้าอ่ะ
ควันจะออกฝั่งนู้น
อ๋ออันนี้แล้วทำไม
ก็ออก
อ๋อไม่ไม่ต้องเปิดก็ได้ใช่ไหมผมเห็นเขาเปิดด้วยไม่ใช่เหรอ
เปิดก็ยังไม่ได้เปิดถ้าเขาไม่ได้เปิด อันนี้ท่อสองท่อ
อ๋อนี่ฝั่งฝั่งควัน
ควันสองท่อท่อเดียวไม่พอ
อืม
จำดองกระปู
ก็เหมือนไอ้เตาที่บ้านเรามีสองท่อ
คิดเบิ่งดู
เอ๊ะเตาของตะลุงทำไมไม่เห็นมี ถ่านดิบเลยนี่ถ่านยังดิบอยู่เลย
ของแซ่บบ่ได้แต่ปาก
มันเล็กไง
เหรอ
เจ้า
อยู่ที่การเผาใช่ไหมไม่ได้อยู่ที่เตา
ที่การ
เกลือ
ที่ที่ล้างเราเผา
อยู่ อ๋อ
แล้วอยู่ที่การเรียงฟืนด้วย
อยาก
ฟืน
อ่า
ซื้อ
อากาศมันจะวิ่ง
ถ้าเราทิ้งทำไมสดๆเกินมันก็บางทีก็ไม่ค่อยไหม้
ให้พ่อแม่ใส่ บ่ม ปัญญา
ถ้าเราให้ไหม้หมดเนาะ
บัดลูกมีเงินซื้อมา
มันจะเป็นลักษณะว่า
ผัดด่วนลาบ่ทันได้
อะไร หาดจะได้น้อยก้อนมันจะเล็ก
ใส่
อ๋อ
คิดฮอดอีพ่อ
องค์ประกอบมัน
มันจะต้องมีอย่างนั้นบ้าง
คิดฮอดอีแม
จะได้ถ่านเยอะ
่ตอนแก่ยัง
ใช่
อันนั้นเดี๋ยวเราก็เอาไปเผาใหม่ได้
เห็น
ได้แล้วเข้าใหม่นะ
ตาใส
อันนี้มันมันแก่นหน่อยเนาะแล้วก็ไม้มันก็ใหญ่
บ่มีคนอยู่
ที่ไม้ใหม่ยัง
มันไม่เท่ากัน
ไม้ไม่เท่ากัน
เนี่ยไม้สดๆเนี่ยยัดเข้าเลยเนี่ย
สโลงผ้าแพร ของพ่อของแม่เก็บเอาติด
อ๋อ
รอไม่ได้พอรอว่าที่มันแห้ง
กาย เห็นแล้วนั่ง
ก่อนมันก็กลายเป็นไม้เน่า
มันต้องเอาไม้ลักษณะเดียวกันมันถึงจะไหม้หมดเนาะ
ครับนี่มันโหมีทั้งใหญ่ทั้งเล็ก
อ๋อไซส์มันต่างกัน มวยมัวรออีนั้นอีเล็กก็หายหมด
พอรอแล้ว นั่น
มันเราก็ไม่ได้
เออ
มันลินแล้วอ่ะมันทำไมหมดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ กินแล้วอ่ะ
กินไปทำไม
อืม
เปลือกนะ ไม่มีเรื่องกองไว้ก่อนนะตามบ้านนะ
อะไร
เอาเดี๋ยวไป
กองไว้ก่อนก็ได้
ปั๊บที่หน่อย
ไปเล็กไปเอามาด้าไป
ปั๊บทางเข้าเอาไม้ เดี๋ยวไปดูไม้ที่จะไปเอา
ลองด้าไป
ไม้อะไรมีไม้อะไรไม้ดีไหม ดูทางเข้า
เข้า ไปไป